สิบสาม ระหว่างราชันตะวันตกวิทยาลัยนอร์เทิร์นนครแม่สอดขอให้ทุกท่านครับยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ในบทเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งครับพีระเดชบุญเข็ม กับตันทีมหมายเลขเจ็ดครับประสิทธิ์แสนคำลือผู้เล่นหมายเลขสามเทวดิกุมนิวานผู้เล่นหมายเลขหกณัฐวัฒน์พิมพ์อักษรผู้เล่นหมายเลขแปดครับสุรชัดศรีกมลวันผู้เล่นหมายเลขเก้าครับอภิสิทธิ์บุญศรีกุลผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดกิตติพงศ์สุปัญญาผู้เล่นหมายเลขสิบแปดครับปิยณัฐพรหมมาผู้เล่นหมายเลขสิบเก้ารุ่งระดิษฐ์เดชอุปการผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับสกุลภูน้อยและผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับธนากรฝ่ายสงฆ์ทางด้านของหัวหน้าผู้สอนครับคุณเอกชัยภูลศรีครับ รายนามสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับทางของหนูนาจอมโหดวัดโบสถ์ซิตี้ครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูครับหมายเลขสามสิบเอ็ดปานัทบรรเลงกับตันทีมหมายเลขสิบห้านฤทัยไขซับผู้เล่นหมายเลขแปดเอกกมลแก้วเสืออารามครับผู้เล่นหมายเลขสิบราเชนกุลคงผู้เล่นหมายเลขยี่สิบครับณัฐสิทธิ์ชูสายผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามผู้วงแสงช่างผู้เล่นหมายเลขสามสิบสองครับคมสันเสือจุ้ยผู้เล่นหมายเลขสามสิบหกฮาเมดเดราโซบ้าผู้เล่นหมายเลขสามสิบแปดครับอนุชาพานทองผู้เล่นหมายเลขห้าสิบห้าอุเทนเล็กรัตและผู้เล่นหมายเลขแปดสิบแปดโจเซ่แม็กสันดาราโดครับ หัวหน้าผู้สอนครับทางของคุณรณชัยจินาเกตครับทีมงานผู้ตัดสินในวันนี้ครับผู้ตัดสินครับคุณจักรพงษ์พงษ์ประเทศ ผู้ตัดสินครับคุณจักรพงษ์พงษ์ประเทศครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับ สี่คืนมาเอกมลเอกมลเปิดมาที่ราเชนราเชนได้จี้ใส่กรอบเขตโทษราเชนซ้ายดึงเข้าขวาราเชนดึงเข้าซ้ายราเชนยัดมาลูกนี้ติดเซฟจังหวะสองมงมาเข้าทางดาด้า สกัดขึ้นมาก่อนครับพักอกมาเอกมลขวาลองลูกนี้โอ้โห โก โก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  ลูกนี้เก็บได้ให้มาที่ปิยนัทซ้ายโอ้โหจังหวะซ้ายของปิยนัทเนี่ย ทัตพงศ์ให้สัญญาณเพื่อนแล้ววางยาวเลยฮะ ณัฐวัฒน์เนี่ยขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ย ยังเก็บได้ครับ ลูกนี้ยัดมายัดมาตอกตอกส้นแล้วขวาโอ้โห ยังเป็นปริญญากีชวีครับที่มาบล็อกลูกยิงจังหวะนี้ของณัฐวัฒน์และจะดูเกมสวนของวัดโบซิตี้ไปแล้วครับทางด้านของสรันสรัน ลูกนี้ยัดใส่ดาด้าเลยครับแม่เกือบไปจังหวะได้จบของณัฐวัฒน์พิมพ์อักษรเวลาเนี่ยเลยมาจะหนึ่งนาทีแล้วลูกนี้นฤทธิ์มงได้บอลตกมาผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ หมดเวลาการแข่งขันครับหนูนาจอมโหดวัดโบสถ์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะทางของราชันตะวันตกวิทยาลัยนอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ดครับไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ